สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ไปดูจานดาวเทียมเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาพักทานอาหารกลางวันค่ะ หาที่ทำอาหารกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าลุงเปียจะทำอะไรให้ทานค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
อันนี้ผัดอะไรไส้กรอก ไส้ตัวอะไรก็อยากตัวเค้ก เพราะว่ามันไม่มีอะไรใกล้นี่มีแต่ปลา จะไปซื้ออาหารกินก็ไม่เหมือนกับที่อยู่เมืองไทย ก็ต้องอาศัยแบบนี้ เพราะว่า เราจะซื้อขนมปังกินก็เราไม่ใช่ฝรั่ง ฝรั่งนะแต่ไม่รู้ฝรั่งอะไรก็เยอะ
ฝรั่งขี้นก
ฝรั่งขี้นกก็ไม่ใช่ ใส่น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล เส้นอะไรก็เยอะเส้นชูรส
เราไม่ใส่ชูรส
ไม่ใช่ชูรส
เราไม่ใส่ชูรส
ครับ พอ พัดนี้แล้วก็ เดี๋ยวจะเดินทางต่อไม่ใช่เดินทางพูดผิด
จ้า
ก็โทษด้วยนะครับวันนี้ ไม่ได้พูดกลางครับ เพราะว่าพูดกลางบางคนต้องแหนงมันนี่ล้น
อ้าวอะไรก็มาเก็บทองแดงไปขายที่ลุง
เอาแต่ว่าถ้าใครไม่มีทองแดงนะ ก็มาเก็บในช่อง pia nuch ก็ได้ ทองแดงมัน
หล่นเยอะ
ล้นกันเลยจะหมด
ทองแดงทองแดงหล่นค่ะ
ครับ ทองแดง
นี่พี่เตรียมมาเตรียมของค่ะ
น้ำไม่
เอาน้ำ
เพราะว่า ชอบตัวมันออกเปื่อยๆหน่อยมันจะเข้มข้น
ใส่แล้วนะ
พอ
ฮะ
ช่วงคนกันนี้ก็ ไม่หมดหรอกคิดว่าไม่หมด
นะ
ได้ไอ้เดี๋ยวไอ้เห็นหลอกๆแล้วเป็นปลาจริงพอไม่มีร้านอาหาร โอ้แต่อยู่เมืองไทยไม่ว่างเลยไม่ต้องมานั่งทำเสียเวลา
ได้ไข่ยังคะ
ไม่ใช่เลยใครบอกว่า
อ๋อใส่ไอ้นี่ใช่ไหม
ใครไม่ใช่เลยแค่ว่าไอ้เมีย
<laughs>
ไก่นี้ไม่ใช่
เห็นไหมดู
ถ้าใช่เอกกันโอเค
นี่ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าใช่เอกโอเค
นี่เชฟเราค่ะ เห็นไหมคะกำลังผัดเชฟ
แต่มาทำตรงนี้วันนี้ลมแรง
ลมแรงค่ะ
ไปเลยเปิดประตูแล้วก็บังไอ้นี่แล้วก็เหยียบ
นี่ค่ะที่บังลม
บังลม เดี๋ยวก็ไม่รู้ไหวเลย
นะ
บังลมแล้วก็ลมไม่
เดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างๆนี่ น้องๆดูเห็นไหมคะนี่ทางเข้า telescope
ไอ้รถ
และนี่ก็ดู ป่าค่ะ
กินข้างทางไหม
วันนี้กินข้างทางนะคะ
ข้างทาง
ใช่เลยวันนี้ข้างทาง
แต่ไม่รู้ร้อยไม่ร้อย จะกลับแล้ว
วันนี้ จะกลับแล้วค่ะในรถซื้อของเต็มเลยค่ะ
จะไปใกล้ข้องพระเจ้า
ค่ะ
ใกล้ข้องเปิดร้านอาหารต่อ
นี่ดูรอบๆค่ะ เรามาจอดกันนะคะเพื่อนๆดู เป็นไงเชฟลุงเปีย
ไม่รู้ของกันอ่ะ มันไม่มีอะไรใกล้กับใกล้น้ำด้วยว่าน้ำ ตัวไม่เปื่อย
ไม่เป็นไรนี่ให้ดูผัดให้ลุงเปียนี่ดูลุงเปียผัด
ช่วยอะไร
หน้าหนาวไม่มี
กับหน้าไม่มีแมงวัน แต่ว่าถ้าเราอยู่ในเมืองนะครับ ในเมืองนะ ทั่วมาจะไปเจอเนื้อหมูเนื้อไก่ มันไม่มีแมงวันเลยกับทีนี้ในตลาดไม่มีแมงวัน แต่ว่าถ้าออกมาชนบทอ่ะ บ่หน้าเรานะแมงวันมาก แต่ว่าในตัวเมืองนะไม่มีแมงวัน ในตัวเมืองไม่ว่าจะเป็นตัวเมืองไหนแล้วไม่มีแมงวัน แต่ถ้าออกชนบทไปเนี่ยแมงวันมันจะมาก บางเองไปอ่ะ ต้องเข้ามานั่งกินในรถ แมงวัน อ๋อ ทีนี้กี่โมงแล้วตอนนี้
จะบ่าย 2 โมงแล้วค่ะ
บ่ายตรงหนึ่งไม่กินข้าวเลย
เสร็จแล้วเห็นไหม
คน
น่าทานเดียว อันนี้แกงพริก ลุงเปียมาดัดแปลงเอา
แกงคั่วหมู
แกงคั่วหมูค่ะแล้วลุงเปีย ไหนไม่มีฝาปิดลุงเปียทำไงคะเอาอะไรปิดดี
ต้องโง่ทำไมก็ต่อปลาปีคิว
อ๋อเอาเพจบาร์บีคิวปิดเข้าไป
ปิด ให้มันเขือมันสุกเร็ว
มะเขือไม่เอา good idea ค่ะ
พูดนอไม่มีอะไร เอาข้าวใส่นี้ไหม ข้าวใส่ตามพิธีหน่อย ถูกกับปัดอะไรเรียก
ผัดก้นกระทะนี่
ก้นกระทะหมู
ใช่ค่ะ
หมูอะไรนะ หมูผัดเผ็ดอ่ะ